ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายพรชัยน้องกล้วยนาวานะครับ หรือน้องปลาวาฬนะ ตอนนี้ปลาวาฬ มีเวลาว่างได้ออกมา เที่ยวป่านะครับ ดูครับ อันนี้อากาศดีมากนะครับ ไม่หนาวนะครับ กับบรรยากาศแถวภูเขานะครับ น้องปลาวาฬก็เข้าไปในป่าแล้ว เสียงคุยกัน กับแม่นะ ในปลาวาฬอยู่ไหน ปลาวาฬหลงป่าแล้ว นู่นปลาวาฬอยู่ด้านในนะครับ มาแล้ว ไปไป ไปเที่ยวป่ากันนะครับ ดูเหมือนดีใจมากนะครับปลาวาฬ ดูครับ ทั้งกินทั้งเล่นนะครับวันนี้ ปลาวาฬของเรา ดีใจมาก ดีใจมาก เดี๋ยว กลับจากเที่ยวป่าค่อยอาบน้ำกันนะครับ ขาสั้นๆ ดูมีความสุขมากนะครับ นี่แหละ อุ้ย อุ้ย ไม่กินกับเขานะครับ เล่นอย่างเดียวนะปลาวาฬ โอ้ ไม่ได้เข้ามาหลายเดือนแล้วนะ ป่ารกมาก อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เสียงคุยกันกับลูกๆหลานๆนะครับ วิ่งวนซ้ายวนขวาเลยนะครับ ปลาวาฬ ปลาวาฬอยู่นู่นครับ ถ้าเข้าป่าในปลาวาฬตัวเล็กกว่าเขาเลย มองไม่เห็น <laughs> ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ